สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ วันนี้ ทำอะไรเนอสายัน
<laughs> ถอดน็อตเลย แน่นปักเลย หมุนตามไหมเนาะ
หันทางนี้ได้ไหม
โอ้หมุนตามแต่
ฝั่งนั้น มันจังทางไงอ่ะ
โอ้ยอะไรทิ่มก้น แน่นมากเลย เดี๋ยวดูได้ดูอันนี้ โอ้
ถอดได้กี่ตัวแล้ว
ถอดได้ หนึ่งตัวสองตัว
โอ้โห ตั้งนาน มันตั้งนานแล้ว
โอ้ตั้งนานจ้ะ
ก็หนาวแต่
ถอดยากลูกพี่
เอาเสื้อแขนยาวมาใส่
นี่แหละ โอ้อันนี้แน่นเกิน เดี๋ยวขอถอยก่อน ปวดหลังเลยเด้เห็นตรงนี้
ไหน
ก็ เวลาเราถอดแล้วมันแน่นนะเราหมุนก็จะได้มันก็ปวดหลัง
ไอตัวเนี้ยนะ
ปวดดิปวดหลัง อันนี้ค่อยง่ายหน่อยแล้ว น็อตบักยาว ต้องซื้อใส่ใหม่
น็อตนะ ซื้อใส่ใหม่ทั้งหมดอ่ะ
แน่นจนไอตัวแป้นเนี่ยแป้นล็อกอะขาดเลยนี่แป้นล็อกดูดิเอาดูนะ ปกติแป้นล็อกก็จะอยู่อย่างนี้นะ ช่วงนี้ขาดเลยหายเลย นี่ก็หาย
สองตัว
ทางนี้ก็หาย
สาม
ขาดหมดเลย ส่วนตัวในนี้ก็หมุนตามอีก นี่ค่อยง่ายแล้วไปเจ๊เกียวไปถอดฝั่งโน้นไป
ไหน
ฝั่งโน้นนะ
บ้าหรือเปล่า
ไปวันนี้จ้าง300
โอ้ค่าแรงถูกไปถอนไม่ไหวแล้วจ้ะนั่นก็ไม่มีแรงหรอก
เออ350ก็ได้
โอ้โห
ไปถอดไป จ้าง350เลย
ถูกไป
อันหนึ่งเอ้าถ้าถอดเสร็จก็ให้นะถอดไม่เสร็จก็โดนปรับ
ค่าแรงขั้นต่ำนะทุกวันนี้เขาเพิ่มเป็น500แล้ว
เออเอา500เอาถอดได้ก็เอาเลย500
นัดตัวละ500
ไม่
เมื่อกี้ไม่ได้บอก
ข้างหนึ่งอ่ะ 500ถอด
ตัว
ตัวละ500ไปจ้างคนอื่นมาดีกว่า
<laughs> ค่าแรงแพงเนาะ ตั้งกี่ตัวดูดิ
แน่นปักเลย
ในนี่เหลือกี่ตัวอันนี้เหลือกี่ตัว
ได้วันหนึ่งพอดีเลย ข้างในยังไม่ถอดสักตัวเลย <laughs> นี่เหลือข้างๆเต็มเลย มันแน่นในสนิมรถนี้ ถ้ายังไม่ทันเคยเปลี่ยนหรอมั้ง
อันนี้ก็ยังไม่ได้ถอนนะฝั่งนี้
ยัง แล้วดูขัดถอดมาหน้าแป้นนี่มันขาดเลยดิ ขาดปักเลยนะ
เบอร์อะไรเบอร์19
เบอร์19เบอร์กระมัด
ไปหาประแจมาไปเดี๋ยวช่วย ประแจอยู่ไหนหมดเต้นเนาะ
มีด้ามแข็งได้ด้ามแข็งอยู่นู่น
เอาให้หน่อยวะ
ด้ามแข็งเอามาต่อด้ามต่อก็ได้
เอามาวะ
ลูกบล็อกเติม
ลูกบล็อกด้วย
อยู่ในนั่น
นั่นแหละไปเตรียมให้หน่อย
นี่แหละ
เองรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ยี่ไม่รู้จักว่าบล็อกเบอร์19
คนรู้ก็ต้อง ไม่เองรู้ว่าอยู่ตรงไหนเองก็ต้องเตรียมให้
อ้าวหลุดแล้วมั้ง ไหน เอามือแย่เข้าไปไม่ได้ โอ้ยับเลยตอนนี้งานนี้ ทำยังไง
เนี่ยล้วงมือไปจากฝั่งนี้เลย
ทางไหนทางนี้ตรงนี้ติดแล้วไม่มีนะ
เอาติดแล้ว
รู้จักที่ไหนนี่ แล้วก็ใส่ได้ไงนะ
เอาตัวนี้ออกก่อนหรือเปล่า
เนี่ยน็อตอยู่ไหนเนี่ยเอาออกได้ไง ไม่ต้องตัดตัวนี้
จะบ้าเหรอ
ตัวนี้หมุนตาม
เนี่ยหรือเปล่าเอาตัวนี้ออกตัวนี้อะไร ออกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แปลกมากเลย ก็เลยเอาลูกนี้ลงก่อนเอาลูกนี้ลงก่อนแล้วค่อย อย่างไรของเขา สู้ไอ้แบบของเราไม่ได้เนาะ แต่ว่าอยู่ข้างนอก ถอดง่ายกว่านะ ตัวนี้ให้ต้องใช้แก๊สตัด
ทำไมอ่ะ
หมุนตาม
หมุนตามมาไม่ล็อกข้างใน
เกลียดแล้ว
ตัดอีกนะ แว่นตาก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลยจะตัดอีกแล้ว
<laughs>
จะหยุดปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยโอ้
ธุระเยอะ เดี๋ยวดีไม่ดีก็เอารถมาซ่อมให้อีก <laughs> นะ
หนาวแต่
ถอดยากนะ
วันนี้ลมพัดดีเนาะวันนี้
พัดดี ไม่ได้ทำร่มตรงนี้เนาะ
ทำทำไมหนาว
นะ ไม่ ก็
แต่มันไม่โดนแดดมันหนาว
เอาเสายูคามาแล้วก็ เราก็เอาสแลนมา
มันจะหนาวลูกพี่แต่มันจะไม่โดนแดด
กัน นะแต่คนไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้คนทำก็ร้อนด้วย
ให้เจ้าของร้อนก็ไปอาบน้ำ ไปเอาอันนั้นมาอีกหนึ่งไป จะได้ช่วย เจออยู่ตรงไหนก็ต้องไปเอามา
เลยไปพา FC ไปเดินหาดูไป
<laughs> มันจะเสียเวลาไปเอามา
เอาไหมเอานี้มาล่ะเดี๋ยวเสียสละให้เอานี่แทน
เออเองไปเอาหนึ่ง
ไปถอดเสร็จ
เอาวันนั้นมันมีที่เขา ตัวไหนที่เขาถอดไอ้ตรงปากมันตัวนั้นนะมันมีหนึ่งอันไหม เป็นด้ามบล็อกเลยอะไรวะ
แน่น นี่นะยากไอ้ตัวนี้ ก็เชื่อมมาเลยนะ
ตัดแมวเลย
แล้วเคาะไม่ออกด้วยเนี่ยมันเป็นจำปาสวม ต้องแปลงทำไมด้วย อย่างนี้บอกเวลารัดกึกกักกึกกัก
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่มันหมุนได้ พูดเล่นไม่เฉย
คนไม่รู้เนาะ
เฮ้ยหมุนง่ายด้วยไม่ขาดหรอ
เดี๋ยวให้สายันถอดก่อน หนาวจะร้อนแล้วเนี่ย
ทำไปทำไปอย่าบ่นอย่าบ่น อี
ก็มันตึงหน่อย
เอา นี่แหละไอ้เหมาสองข้างเลย1,000เอา
โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มคุ้มแล้ว
ไม่คุ้ม ถ้าน็อตตัวละ500นี่
ตัวละ 500 ขี้เลย
ถอดให้สองฝั่งเลย
เอาไหมล่ะแต่
ถอดให้สองฝั่งเลยเนาะ
ไม่ต้อง แต่ต้องถอนให้เสร็จนะ
ไหน
แต่ต้องถอนให้เสร็จถอดย้ำว่าถอดทุกตัวนะห้ามตัดนะ
ตัด ทุกตัวมันมีตัวหนึ่งบางตัวมันก็ถอดไม่ได้
ย้ำถ้าเกิดน็อตตัวละ500แต่ต้องถอดให้หมดนะ
มั่วมั่วมั่ว
จำกัดภายใน1วันด้วย
มั่ว ใครจะไปถอดได้
ทั้งสองข้างนะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วถ้า
มีบาง
ถอดไม่ได้ก็ถอดฟรีไม่ต้องเอาตังค์
ไม่ไม่ไม่ นับเป็นตัวตัวละ500ได้เงินคุ้มก็พอแค่นั้น
<laughs>
ตังค์ตรงนี้
ฝั่งนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเลยตัวนี้นะครับถอดไม่ได้ ตัวนี้ก็ถอดแล้วตัวนี้จะเขียวตะเลิดเลยดิ
เขาก็นั่งตรงนี้ก็ถอดตรงนี้
ตัวนี้เดี๋ยวจะตัดเอานะครับนี่
ที่ของเจ้าของตัดไหม
อาจจะเอียงหน่อยนะครับนี่ ตัวนี้ถอดไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าจะใส่ล้วงไปยังไงนะครับตัวนี้นี่โอ้ล้วงไม่ได้ดิ ไม่รู้ติดอะไรนะครับช่วงนี้
แค่ไอ้ที่มันเป็น
ส่วนลูกบนนี้นะครับ ลูกบนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเคเรียใช่ไหม เนี่ยตัวบนนี่นะคือผมมองไปว่ามันต่ำตัวนี้สูงตัวนี้ต่ำนะพี่น้องว่าไง ผมว่าจะย้ายตัวนี้มาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะยกให้ขึ้นอีก ให้เสมอกับตัวนี้เลยนะครับ ให้เสมอกัน โซ่จะได้วิ่งตรงๆครับ ป๊าดแล้วก็ลงปั๊บ
ฉัน แล้วเราเอาไปใจธรรมดาหมุนไม่ได้หรอเวลามันออกตรงนี้แล้ว
ได้หมุนได้อยู่ตัวนี้
แทบเจ็บ
งั้นเดี๋ยวถอดให้มันหลวมๆมองก็ได้ตัวนั้นนะ
เนี่ย
ใช่ตัวหลังอ่ะเอ้าดูตัวหลังดิ อ๋อ เดี๋ยวเขาว่าไม่ตัวละ500นี่ไม่ให้ใช้แป๊บนะ
วัว เกินตัวละ500ไม่ให้ใช้แป๊บ
อ่ะดึง อืออือ
มันจะมาเนี่ยถึงถ้าไม่ให้ใช้แป๊บเอาติด
<laughs>
ไม่ติดรอบ
เมื่อตอนแรก ให้ถอดนะเขาเจ๊เขียวนั่งถอดตั้งนานเลย คือไม่ได้ใช้แป๊บนะคือแป๊บผมเอาไว้ทางนี้นะก็เขาตอนเขาถอด
เอาซ่อนเนาะ
ตอนผมถอดเขาไม่ได้ดูนะว่าผมใช้แป๊บนะเขาก็นั่งดึงอย่างนั้นแหละดึงยัน ดึงไม่ออกนะ ตดแตกด้วยเมื่อกี้
มันลองพวก ไม่ใช่เจ้าของนะ
<laughs>
ตึงเลยวะ
ระวังด้วยนี่มันโยกด้วยนี่จึกจักจึกจักเลย ส่วนชุดช่วงล่างนี่ผมรองไว้นะครับแต่อาจจะอันตรายหน่อยแต่ก็ เราก็ safe อยู่เราจะไม่ไปอยู่ใกล้เท่าไหร่นะครับ
โอ้นี่เอาไกลๆ
วันนี้ก็จะถอดลูก roller นะครับฝั่งนี้น่าจะครึ่งวันแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมว่าข้างในอาจจะต้องตัดนะครับ ชุดข้างในนี่อาจจะต้อง ตัดนะครับน็อตข้างใน
ทำไมมันถอดไม่ได้
ถอดยากนะ ส่วน ตัวเดินฝั่งนี้ตัวฝั่งนี้เดี๋ยวผม อะไรดีทำไงดี ทำ roller เสร็จก่อนนะครับทำ เช็คดูลูก roller ก่อนถอดออกมาก่อนว่ามันแตกกี่ตัว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อ roller มาเปลี่ยนปั๊บแล้วผมก็ จะพาพี่น้องมา หรือจะตัวนี้แหละ ผมก็ไม่เคยถอดนะครับ แต่ผมว่าน้ำมันน่าจะไม่มีแน่นอนเลยเพราะว่า ดูอะตัวเนี้ยเฟือง2จะอยู่บนนะครับผมว่าน่าจะขัดเฟือง2นะครับเนี่ย เฟือง2ตัวนี้เฟือง1ตัวนี้เฟือง2เฟือง3ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะกลับกันนะครับฝั่งนี้ก็นี่เฟือง1อยู่ข้างบน เฟือง2เฟือง3นะครับ เวลาเราเติมน้ำมันนะครับฝั่งนี้ก็จะเติมประมาณนี้ ผมว่านะแต่ผมจะเติมนะ เนี่ยตอนหลังนี่ผมจะเติมประมาณนี้ให้มันอยู่ ถึงคอมอเตอร์นะครับ ประมาณครึ่งคอมอเตอร์ส่วนรูนี้ผมก็จะอุดนะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นรู ระบายลมนะครับตัวนี้ผมว่าน่านะ ส่วนฝั่งนี้เขาก็อุดมาแล้วนะครับแต่ ถ้าเจาะรูให้ลมมันระบายผมว่ามันก็ดีนะครับแต่ มันไม่ใช่เหมือนตัวเดินนะถ้าตัวเดินมันก็จะเสมอกันแต่ ตัวนี้มันไม่เสมอกัน ตามจริงมันก็ ข้างก็ ข้างเดียวกันนั่นแหละแต่มัน
แน่นาประเจเบอร์10ซ่อมให้ด้วยนะ
กลับกันนะ <laughs> ดูน็อตเติมน้ำมันอยู่ข้างบนนี่ มองเห็นไหมครับเนี่ย ผมใส่ขากล้องนะ อาจจะยาก เนี่ยน็อตเติมอยู่นี่แต่ว่าน็อตถ่ายน้ำมันไม่มีนะครับ ส่วนฝั่งนี้ <laughs> น็อตถ่ายมีแต่น็อตเติมไม่มีนะ <laughs> เติมไงดีเนาะ โอ้โห แรงเยอะเท่
จะนำไปแจ้งบนข้อไหมด้วย
มันจะเบอร์19ป่ะ อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันออกมาแล้วใช่ไหม
ได้แล้วเบอร์19ได้ไหม
เปิดนั่นไป
เดี๋ยวผมจะพามาดูสองล้อนำดีกว่านะครับ มาแล้ว สองล้อนำเนี่ยผมว่าฝั่งนี้ผมก็ว่า ต้องดามนะผมว่า
มันติดมือ
สนิมมันกินนะโอ้ดูรอยนี่พี่น้อง นี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับ ไม่จะรอยโซ่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้นี่ตัวนี้ก็รอยกินเนาะ แหว่งเลย ว้าวเลย ตัวนี้อาจจะต้องเสริม ช่วงบนหรือเปล่า แหว่งนะครับช่วงนี้ แต่ซองฝั่งนี้ก็ยังถือว่า สวยอยู่นะ ตัวนี้ทำไมหลวมเงี้ยเก้งกองเก้งกองเลย เก้งกองเก้งกอง มาดูส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผุนะครับนี่แต่ผมต้องดามข้างล่างนะ จะมีรูตรงนี้นะท่านผู้ชมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แน่นปักเลยรูเลิกก็แตกหมดแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ เฟรมก็จะมี ร้าวๆหน่อยๆ แต่ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ ล้อนำนี่ผมว่าจะ เอาไปเปลี่ยนลูกปืนนะครับเนี่ยเปลี่ยนลูกปืนส่วนชุดนี้ก็ เดี๋ยวจะขัดออกแล้วก็ ดามเหล็กใหม่เลยครับ จะต้องใช้เวลาหน่อยนะตัวนี้ผมว่า ดามของเก่านี่แหละ ดามซื้อเหล็กมาปะให้ดีเลยอย่างแข็งเลย เป็นไงเจ๊เขียวถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
ได้นี่เลยอ่ะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วบ่ โอ้
500แล้ว
500 กีบมา
500 500 บาท
เอ๊ะ500 กีบ อย่ามามั่ว500 กีบนะครับ
กอตะ
<laughs> กี่บาทไทยเรา500 กีบ
ไม่รู้
ถึงไหม
ถึง
ถึง5 บาทไหมไม่ถึง
ไม่ถึง1,000 1,000เท่ากับ
2,000 กีบ 8 บาทไทย
1 บาท ไม่รู้
เห็นนะเห็นก็พูดอย่างนั้นนะแต่ นี่ก็นอกเรื่องหน่อย <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ โอ้กี่นาทีแล้ว16แล้วโอ้ มาไกลแล้วเด้นี่
มาไกลอะไรยังนั่งอยู่ที่เดิมที่วัน
อ่ะปิดคลิปหน่อย
พี่แต่คนทำงานอยู่
เอาเหรอ ยีเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องส.เจริญพัฒนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถอดไปอย่าบ่นอย่าบ่น
<laughs>